สวัสดีค่ะ สิกินข้าวเที่ยงแล้วเด้อค่ะบัดนี้ตำบักหุ่งแล้วแล้วได้ตำบักถั่ว เก็บหมักแตงมาตำส้มผสมกันกับหมักถั่ว ไล่งัวควายขึ้นไปโคกเถอะเลอปานนั้นก็บ่เริ่ม โอ้ยอันยาเอ้ยน่ะตำบักถั่วใส่หมักแตง ใส่หมักเกลือเครือปลาแดกก็ต้มเองแซ่บแซ่บจ้ำเบิ่งดูยายสดเบิ่งดูเจ้าสดเบิ่งดู นี่บักถั่วดิน ทอดปลาซื้อปลานำเพิ่น ซื้อปลาหกสิบบาทได้หลายหลายบ่น่าสิเชื่อแต่กี้ว่ามันปลาเลี้ยงปลาธรรมชาติแซ่บแซ่บกินแล้วหอมหอม เอาซิมเบิ่งดูจ้ะแกงหน่อไม้เฮาแซ่บคือเก่าอยู่บ่ กินแต่เช้าพู้นรอบเช้า กินเบิดมื้อมื้อแลง กินแต่เช้าฮอดแลงกัก ตำบัก แกงเองแกงหน่อไม้อันนี้ก็แกงหน่อไม้ ทอดปลาแกงหน่อไม้ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องทั้งหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดมาเบิ่งก็ได้ ขอบคุณค่ะ สิกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อบ่มีผู้ถ่ายให้ดอกถ่ายเอาเองมันเลยถ่ายบ่ได้ก็ต้องถ่ายแบบนี้แหละ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ